เวลาที่เราทำงานตอนเริ่มต้นนะครับเราก็คิดเองว่าเดี๋ยวเราจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอนแต่พอผ่านไปแล้วสิบปีเนี่ยพอเราอายุเยอะขึ้นเอ้าไอ้ความว่าประสบความสำเร็จเนี่ยมันยังไม่เห็นเข้ามาใกล้เราเลยตังเก็บเราก็ยังไม่ค่อยจะมีเลยในวันนี้นะครับวิทย์เนี่ยเลยอยากจะมาแชร์สามเทคนิควิธีการเก็บเงินให้อยู่หมัดและขอรับประกันเลยนะครับว่าถ้าใครใช้สามวิธีนี้ทุกวันทุกเดือนแล้วก็คุณจะมีเงินเก็บเป็นหมื่นเป็นแสนภายในระยะเวลาอันสั้นอย่างแน่นอน วิธีที่หนึ่งนะครับที่เราจะมาเริ่มกันก็คือใช้วิธีผ่อนลมก่อนผ่อนจริงครับสมมุติว่าคุณอยากจะได้ iPhone เอส อี นะครับราคา สองหมื่นแปดร้อย บาทคุณก็ต้องผ่อนธนาคารเดือนละ สองพันแปดสิบ บาทใช่ไหมล่ะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณอยากจะได้ Big Bike สักคันหนึ่งคุณก็ไปดูราคามาก่อนครับว่ารุ่นที่คุณอยากจะได้เนี่ยเป็นรุ่นอะไรราคาเท่าไหร่และจะต้องใช้เงินผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่หรือว่าบ้านสวยๆสักหลังหนึ่งราคาประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาทนะครับก็ผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน บาทอัตราการผ่อนต่อเดือนนั่นแหละครับคือจำนวนเงินออมที่คุณจะต้องโอนเข้าบัญชีธนาคารของตัวเองโดยห้ามเอามาใช้เลยทุกๆสามสิบวันใช่ครับนี่คือการฝึกการออมที่แท้จริงคุณจะต้องเอาเงินค่าผ่อนสิ่งของที่คุณอยากจะได้ใจจะขาดเนี่ยนะครับหยอดกระปุกออมสินก็คือบัญชีธนาคารที่คุณเปิดเอาไว้แบบไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม หรือ internet banking นะครับเพื่อให้การถอนเงินออกมาเนี่ยเป็นเรื่องยากเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่คุณเอาเงินค่าผ่อนธนาคารเนี่ยนะครับไปใส่กระปุกของคุณเงินของคุณมันก็จะงอกเงยขึ้นงอกเงยขึ้นแล้วก็งอกเงยขึ้นหากว่าคุณนะครับสามารถออมเงินจนสามารถซื้อสิ่งของที่คุณอยากจะได้แบบเงินสดได้แล้วคราวนี้นะครับมันก็มาถึงประเด็นสำคัญก็คือคุณจะใช้เงินก้อนนี้ซื้อหรือไม่ซื้อนั่นเองถ้าเกิดว่าคุณใช้เงินก้อนนี้ซื้อมันก็จะกลายเป็นสิ่งของที่คุณอยากจะได้เนี่ยมาเก็บไว้แต่ถ้าเกิดคุณตัดสินใจไม่ซื้อมันก็จะกลายเป็นเงินออมของคุณไปโดยปริยายเลยครับซื้อหรือไม่ซื้อ ผมเคยใช้วิธีนี้นะครับทดสอบความอยากของตัวเองด้วยการเก็บเงิน เจ็ดหมื่น บาทนะครับผ่อนธนาคารเดือนละ เจ็ดพัน เนี่ยเข้าบัญชีธนาคารของตัวเองเพื่อที่จะเอาเงินไปซื้อคอมพิวเตอร์ผลลัพธ์นะครับพอผมเก็บเงินได้ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทก็คือสามงวดแรกผมก็ไม่อยากได้มันแล้วครับวิธีนี้ work จริงนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้คุณเนี่ยซื้อของที่คุณไม่ได้อยากได้จริงๆและมีเงินเก็บนะครับเป็นทุนสำรองเลี้ยงตัวเองครับใช่ครับศัตรูของเงินเก็บก็คือการซื้อสิ่งของที่มันไม่ได้จำเป็นกับชีวิตคุณจริงๆนั่นเองไม่ว่าคุณจะอยากได้อะไรใช้วิธีผ่อนลมก่อนผ่อนจริงอย่างน้อยครึ่งปีครับ วิธีที่สองนะครับก็คือกวาดเหรียญที่อยู่ในกระเป๋าของคุณเนี่ยนะครับใส่กระปุกไม่ว่าคุณกลับบ้านมานะครับคุณจะมีเหรียญสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทห้าสิบบาทอย่าเอาไปใช้ในวันรุ่งขึ้นครับหากระปุกสวยๆมาสักใบหนึ่งและหยอดมันไปทุกวันครับเชื่อไหมครับด้วยการทำวิธีนี้เนี่ยทำให้ผมกลับมาดามนะครับมีเงินเนี่ยเป็นพันบาทภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนเพราะเศษเหรียญแท้ๆเลยนะครับอย่าดูถูกอำนาจของเศษเหรียญนะครับถ้าคุณสามารถเก็บเหรียญสิบได้หนึ่งร้อยครั้งหนึ่งร้อยเหรียญคุณก็จะได้เงิน หนึ่งพัน บาทเลยนะครับวิธีนี้ work ชัวร์ไม่มั่วนิ่มครับได้ผลจริงๆเทคนิคที่สามนะครับซื้อของเนี่ยที่ถูกกว่าของที่คุณอยากจะได้จริงๆหากคุณไปเดินห้างนะครับแล้วคุณก็เดินไปแล้วจู่ๆท้องของคุณเนี่ยมันก็ร้องขึ้นมาแล้วคุณก็เกิดไอเดียว่าโอเคเราหิวแล้วเราอยากกินซุกี้ เอ็ม เจ ไอ้อย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดคุณเข้าไปกินเนี่ยคุณจะต้องใช้เงินเนี่ยอย่างต่ำๆสี่ร้อยบาทในการกินหนึ่งมื้อในขณะเดียวกันสมมุติว่าคุณนะครับเพิ่มทางเลือกให้กับตัวเองตัดสินใจไปกินซุกี้ริมถนนนะครับเพื่อแก้อยากในราคาห้าสิบบาทคุณก็จะสามารถประหยัดเงินได้ถึงสามร้อยห้าสิบบาททีเดียวครับแล้วไอ้เงินส่วนต่างที่คุณประหยัดได้เนี่ยเอาไปไหน ง่ายนิดเดียวครับเอาไปหยอดกระปุกออมสินของคุณนั่นเอง นี่เท่ากับว่าคุณนะครับได้ทำการซื้อเงินออมของตัวเองด้วยการประหยัดมากยิ่งขึ้นนะครับคุณมีเงินเท่าไหร่เนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นต้องใช้หมดใช่ไหมคุณอยากกินสตาร์บัคแก้วละหนึ่งร้อยยี่สิบแต่คุณอยากประหยัดคุณก็ไปซื้อ กาแฟอาแปะนะครับแก้วละยี่สิบห้าบาทแล้วเงินทอนนะครับเก้าสิบห้าบาทที่คุณไม่ได้ซื้อสตาร์บัคเนี่ยคุณก็เอาไปออมเงินปรอผมไม่ได้แอนตี้สตาร์บัคนะครับชอบมากด้วยในขณะเดียวกันผมแค่พยายามสื่อให้เห็นว่ากาแฟแพงสามารถทดแทนได้ด้วยกาแฟถูกครับจงจำกฎข้อหนึ่งไว้นะครับยิ่งคุณมีเงินออมมากเท่าไหร่ชีวิตคุณจะยิ่งอุ่นใจมากยิ่งขึ้นเท่านั้นความมั่นคงไม่ได้อยู่ที่งานหรือเส้นทางนายตัวเองแต่ความมั่นคงขึ้นอยู่กับเงินออมของคุณถ้าวันนี้คุณตกงานหรือธุรกิจคุณเจ๊งแต่คุณมีเงินออมมากพอที่จะดูแลตัวเองจากวันนี้จนถึงวันตายได้นี่แหละครับมั่นคงของแท้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถใช้ชีวิตได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินนั่นแหละครับรวยของจริงไม่ว่าคุณจะเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือว่าเป็นนายตัวเองนะครับการมีเงินออมไว้อุ่นใจกว่าอย่างแน่นอนหากชีวิตคุณเกิดอะไรขึ้นและจำเป็นต้องใช้เงินคุณจะได้ไม่ต้องเจอปัญหาเรื่องเงินซ้ำเติมคุณอีก Start Your Way นะครับขอเป็นกำลังใจให้คนที่อยากจะเป็นนายตัวเองทุกคนนะครับต่อสู้เพื่อความฝันของตัวเองและต่อสู้นะครับเพื่อชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการอย่าลืมเข้าไปเอาของฟรีนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สตาร์ทยูเวย์ ดอท คอม เพียงแค่กรอกอีเมลนะครับคุณก็จะได้คลิปวิดีโอนะครับสี่คลิปเป็นคลิปวิดีโอที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเป็นนายตัวเองสามสายนะครับในโลกใบนี้หรือถ้าคุณอยากจะเจอเพื่อนร่วมเส้นทางนายตัวเองนะครับคุณสามารถเข้าไปที่ Start Your Way ชุมชนนายตัวเองซึ่งเป็นกลุ่มบน Facebook นะครับในกลุ่มนี้เนี่ยเรามีนายตัวเองมากมายหลากหลายสายเลยนะครับคุณสามารถไปขอความช่วยเหลือได้หากคุณตั้งคำถามดีๆและขอร้องนะครับเข้ากลุ่มแล้วไม่ต้องโพสต์ขอบคุณนะครับอ่ะกดไลค์ Facebook Start Your Way เส้นทางนายตัวเองนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe วิดีโออันนี้ด้วยวิทย์นะครับรู้สึกขอบคุณมากที่ทุกคนติดตามกันมาจนถึงวันนี้นะครับและเราจะมีคลิปดีๆต่อไปอย่างแน่นอนบ๊ายบายครับขอให้คุณสู้ๆ